日の本が戦乱の世に立ち返るのじゃ。
มาครับสำหรับการคุยกันหลังดู SHOGUN สาม อี พี แรกมาช้าไปหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยจะทำตั้งแต่สัปดาห์ที่ตัวซีรีส์เนี่ยเริ่ม stream แล้วแหละครับแต่ว่าพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรครับมาเริ่มกันที่สัปดาห์นี้แหละตัวซีรีส์เนี่ยฉายไปได้แล้วสามตอนครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็เริ่มตามตอนนี้ก็ยังทันการดูซีรีส์แบบ week ต่อ week ยังให้อารมณ์ลงแดงดีครับพอติดซีรีส์แบบนี้ทีไรเนี่ยคลิปคุยกันหลังดูของช่อง mheemovie เนี่ยก็จะมาทุกทีครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มาให้ข้อมูลอะไรขนาดนั้นครับเหมือนมาระบายความเสี้ยนของตัวเองมากกว่าหยอกๆนะครับก็พูดเรื่องที่เกิดขึ้นในซีรีส์นั่นแหละถือว่าเป็นการ recap แล้วกันครับจริงๆเรื่อง SHOGUN เนี่ยค่อนข้างตรงไปตรงมาอยู่แล้วแต่จะมีบางจุดที่อาจจะไม่ชัดเจนครับหรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมเฉพาะเกินไปวันนี้เนี่ยก็จะมาขยายความให้เช่นกันครับขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน SHOGUN นั้นมาจากนิยายครับที่แม้จะอ้างอิงมาจากเรื่องจริงก็ตามแต่ก็มีจุดที่ปรับเติมเสริมแต่งเพื่อความบันเทิงค่อนข้างเยอะทั้งนั้นถ้ามันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกับประวัติศาสตร์จริงๆก็ไม่เป็นไรครับผมขอทำความเข้าใจตรงจุดนี้กันก่อนก่อนที่จะไปเริ่มกันครับอย่าเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเรื่องราวของ SHOGUN เนี่ยเริ่มต้นด้วยการสิ้นใจของอดีต SHOGUN อย่างไทโกครับแต่ทายาทยังเยาว์วัยเกินกว่าจะสืบทอดตำแหน่งอำนาจก็เลยถูกถ่ายไปยังคณะอุปราชที่ถูกตั้งขึ้นมาครับชั่วคราวนั่นก็คือเจ้าเมืองหรือว่าไดเมียวทั้งห้าครับก่อนจะนำไปสู่ความขัดแย้งกันเองโดยแบ่งเป็นสี่ต่อหนึ่งฝั่งสี่เนี่ยนำโดยอิชิดะคุซานาริไดเมียวผู้ที่ทั้งเป็นแม่ทัพคนสนิทของไทโก SHOGUN คนก่อนครับดูแลญี่ปุ่นฝั่งตะวันออกเขาเป็นผู้รวบรวมไดเมียวอีกสามคนอย่างคิยามะซาดานางะไดเมียวแห่งทิศตะวันตกผู้เคร่งครัดในนิกายคริสเตียนสุกิยามะลอร์ดแห่งภาคกลางครับตระกูลซามูไรที่ร่ำรวยที่สุดโอโนะฮารุโนบุ นักรบผู้น่าเกรงขามแต่ว่าป่วยด้วยโรคเรื้อนครับทั้งสี่ไดเมียวเนี่ยรวมตัวกันเพื่อต่อต้านคนคนเดียวอย่างโยชิอิโทรานางะครับไดเมียวแห่งภูมิภาคคันโตอันรวมไปถึงนครโตเกียวที่สมัยนั้นเนี่ยเรียกว่าเอโดะด้วยครับเป็นสถานการณ์แบบสี่ต่อหนึ่งโดยที่โยอิชิโทรานางะนั้นถูกเรียกตัวออกมาจากพื้นที่ปกครองของตัวเองด้วย เพิกถอนออกจากตำแหน่งชั่วคราวแล้วก็กักตัวเอาไว้ที่ปราสาทโอซาก้าของอิชิดะรอคำพิพากษาต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งก็น่าจะลงเอยด้วยการประหารชีวิตนั่นแหละ ผมเนี่ยขอหยุดเอาไว้ตรงนี้ก่อนครับแล้วมาวิเคราะห์กันถ้าเกิดว่าเราดูเผินๆเนี่ยตามเรื่องราวที่ดำเนินในซีรีส์โดยมีมุมมองของโยอิชิโทรานางะเป็นหลักก็จะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยถูกใส่ความถูกยัดข้อหาหาเรื่องปลดออกจากตำแหน่งแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าลองมองในมุมแบบกลางๆดูครับไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพระเอก อีกฝั่งเป็นตัวร้ายอะไรแบบนั้นครับจะพบว่าหลังจากที่ SHOGUN คนก่อนตายจากไปเนี่ยโยอิชิโทรนางะเนี่ยทำตัวได้น่าครหาอยู่พอสมควรครับซึ่งมีอะไรบ้างเนี่ยเราไปดูข้อกล่าวหากัน อิชิดะเนี่ยกล่าวถึงการสมรสหกครั้ง part นี้ว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับสำหรับคนที่ดูแนวชิงบัลลังก์มาเยอะเนี่ยการแต่งงานก็คือการผูกอำนาจกันนั่นเองไม่ว่าจะเป็นคนในสายเลือดลูกน้องหรือว่าอะไรก็ตามครับการแต่งงานนั้นเปรียบดั่งสนธิสัญญาการเป็นพันธมิตรระหว่างสองตระกูลดังนั้นการสมรสหกครั้งนี้ในคำกล่าวนี้ก็คือตระกูลโยอิชิเนี่ยได้พันธมิตรเพิ่มขึ้นอีกถึงหกตระกูลนั่นเองครับมันก็จะเชื่อมไปถึงคำกล่าวหาต่อมาว่าศักดินาของท่านเนี่ยขยายมากขึ้นถึงสองเท่าลองแทนตัวเราเป็นหนึ่งในห้าไดเมียวดูครับในสภาวะที่ไร้ผู้นำชี้ขาดแบบนี้เนี่ยถ้าจู่ๆมีเจ้าเมืองคนหนึ่งขยันสะสมกองทัพเพิ่มอำนาจอาณาเขตขึ้นอย่างผิดวิสัยเนี่ยเป็นคุณคุณจะระวังไหมล่ะครับลองมองผ่านเลนส์นั้นดูก็น่าจะระแวงอยู่แล้วนะครับแม้ปากของโยอิชิโทรนางะเนี่ยจะบอกว่าไม่มีทางเลยที่เขาจะเริ่มต้นความขัดแย้งก่อนแต่ว่ามันน่าเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับซ้ำการที่นำตัวมารดาของยาอิชิโยเด็กน้อยที่รอสืบทอดตำแหน่งสูงสุดเมื่ออายุถึงเนี่ยไปไว้ที่ปราสาทส่วนตัวในเอโดะอีกดูยังไงก็ไม่น่าไว้ใจครับสั่งสมอำนาจครอบงำผู้สืบทอดคำกล่าวหานี้เนี่ยเกิดขึ้นต่อตัวโยอิชิโทรนางะ คำกล่าวหาทั้งหมดนี้ครับใช่ว่าจะไม่มีมูลซะทีเดียว อันนี้เนี่ยเห็นด้วยไหมล่ะครับถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ยังมีอีกนะครับในเรื่องเนี่ยจะมีคำเอ่ยถึงต้นตระกูลของโยอิชิโทรนางะว่าสืบทอดมาจากมิโนวาระแล้วมันคืออะไรล่ะตามข้อมูลแล้วเนี่ยมิโนวาระเนี่ยอ้างอิงมาจากมินาโมโตะครับตระกูลซามูไรที่แข็งแกร่งและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคก่อนหน้าพวกเขาเนี่ยเคยปกครองญี่ปุ่นมาก่อนครับแล้วก็ยังเป็นคนที่ก่อตั้งระบบ SHOGUN นี้ด้วยตระกูลโยชิอิของโทรนางะเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากตระกูลเก่าแก่นี้ง่ายๆก็คือเนี่ยเขาถูกครหาว่าอยากจะกลับไปครองอำนาจที่ยิ่งใหญ่เหมือนสมัยก่อนหรือเปล่าครับ แล้วก็ยังนะครับยังไม่หมดถ้าเกิดว่าเราอิงกันตามประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยในช่วงนั้นโยชิอิโทรนางะหรือว่าตัวตนจริงๆของเขาคือโทกุงาวะอิเอยาสุเนี่ยเขาและ SHOGUN คนก่อนอย่างไทโกตัวจริงของเขาก็คือโทโยโตมิฮิเดโยชิทั้งคู่เคยรบกันมาก่อนในศึกสุดท้ายก่อนที่ฮิเดโยชินั้นจะขึ้นครองตำแหน่ง SHOGUN ครับในการรบครั้งนั้นครับผ่านไปนานนับปีก็ยังไม่มีใครสามารถเอาชนะกันได้จนต้องมีการเจรจาสงบศึกกันแม้ทุกอย่างจะสิ้นสุดลงด้วยความสงบแต่ไม่มีใครลืมครับว่าอิเอยาสุหรือว่าโทระนางะนั้นเนี่ยเคยหันคมดาบใส่ตระกูล SHOGUN และก็ทายาทองค์ปัจจุบันมาก่อนดังนั้นการที่อิชิดะคุซานาริหรือว่าในประวัติศาสตร์ก็คืออิชิดะมัตสึนาระขุนศึกคู่ใจของโทโยโตมิฮิเดโยชิเนี่ยจะหวาดระแวงในตัวของไดเมียวจากคันโตก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยครับแต่ถ้าถามว่าทำไมโทระนางะต้องเอาตัวเองเข้ามาสู้กับกับดักแห่งความตายนี้ด้วยง่ายๆเลยครับเขาประเมินศักยภาพของกองทัพตัวเองแล้วแม้จะเกรียงไกรและก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมามากแต่ถ้าต้องห้ำหั่นกับไดเมียวอีกสี่คนในเวลานี้เนี่ยผลลัพธ์ก็คือแพ้อย่างแน่นอนครับเขาเลยต้องเล่นตามระบบไปก่อนเพื่อประวิงเวลา ยังต้องพูดถึง part ของชาวต่างชาติที่จะเข้ามามีบทบาทกับการเมืองญี่ปุ่นผ่านศาสนาอีกแต่ข้อมูลเวลานี้เนี่ยยังน้อยเกินไปครับเอาไว้จะพูดใน part หลังแล้วกันโฟกัสขอเป็นเรื่องญี่ปุ่นอย่างเดียวก่อนและนี่เนี่ยคือสถานการณ์ทั้งหมดที่มาของความขัดแย้งครั้งนี้ครับจริงๆแล้วไดเมียวทั้งห้าและตัวละครต่างๆเกือบทั้งหมดเนี่ยแม้แต่ตัวของจอห์นแบล็กทอเองก็มีตัวตนจริงที่อ้างอิงมานะครับแต่พูดไปเดี๋ยวจะนอกประเด็นไปเยอะสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คืออย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าเป็นฝ่ายไหนกันแน่ที่เป็นตัวร้ายจอมบงการครับอย่าให้หน้าตาสุขุมเท่ๆของโยชิอิโทระนางะหลอกเราเร็วเกินไปบางทีเนี่ยเขาอาจจะร้ายกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าในเกมชิงบัลลังก์นั้นก็เป็นแบบนี้นั่นแหละน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับประเด็นความขัดแย้งที่เป็นจุดตั้งต้นของซีรีส์นี้ผลก็คือโยชิโทระนางะเนี่ยถูกตัดกำลังครับตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วก็ในฉากการประชุมไต่สวนนี้เนี่ยมีเกร็ดเล็กที่น่าสนใจก็คือหนึ่งในซามูไรบริวารของโทระนางะอย่างอุซามิทาดาโยชิพอหนุ่มเลือดร้อนทนไม่ไหวเนี่ยที่เจ้านายของตัวเองถูกกล่าวหาต่อหน้าทำให้ผุดลุกขึ้นครับแล้วก็ชักดาบออกมาที่ประชุมนำไปสู่เหตุการณ์สลดที่ต้องคว้านท้องตัวเองตายไปพร้อมๆกับลูกชายที่ยังเป็นทารกอยู่ผมขอเสริมตรงนี้หน่อยนะครับว่าทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นการชักอาวุธออกมาในเขตปราสาทนั้นเป็นข้อห้ามที่ไม่สามารถละเว้นได้เลยครับเคยได้ยินตำนานเรื่อง สี่สิบเจ็ด โรนินไหมครับของไดเมียวนามว่าอาซาโนะนางาโนริที่โดนข้อหานี้เหมือนกันแต่ว่าเขาเนี่ยต้องคว้านท้องตัวเองตายไปพร้อมๆกับสายเลือดตระกูลอาซาโนะทุกคนครับปล่อยให้ซามูไรใต้สังกัดทั้งเจ็ดสิบสี่คนเนี่ยไร้เจ้านายกลายเป็นโรนินนี่แหละครับกฎศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่นในช่วงนั้นไม่มีการละเว้นให้ใครทั้งสิ้นขนาดไดเมียวยังโดนครับซามูไรธรรมดาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสังเกตว่าแค่ได้ยินเสียงชักดาบโทระนางะก็ทำหน้าปรงแล้วครับพอรู้แล้วว่าจะเสียลูกน้องชั้นดีไปอย่างแน่นอนลองนึกภาพกฎนี้เทียบเคียงกับกฎของคอนติเนนทัลในจักรวาลจอห์นวิกดูก็ได้มันคือกฎเหล็กประมาณนั้นนั่นแหละสิ่งที่ไดเมียวคันโตพอจะทำได้ก็มีเพียงแค่ละเว้นภรรยาของเขาอย่างฟูจิเท่านั้นครับเดี๋ยวเธอเนี่ยจะมีบทบาทต่อไปแน่นอนต่อไปมาขอพูดถึงพ่อหนุ่มบริติชของเรากันอย่างจอห์นแบล็กทอร์ครับ เสริมตรงนี้แล้วกันว่าเขาเนี่ยถูกอ้างอิงมาจากประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนั่นก็คือวิลเลียมอดัมครับใครตามประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมาต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนแล้วก็ใช่ครับเขาเจอเข้ากับโทกุงาวะอิยาสึจริงๆเหตุการณ์ต่างๆแทบจะเหมือนกับในซีรีส์แบบเป๊ะๆถ้าดูผ่านจออย่างเดียวเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแม่มันบังเอิญเหลือเกินกำลังเสียเปรียบอยู่ดีๆเนี่ยมีแต้มต่อเอาไว้พลิกเกมซะอย่างนั้นถ้าจะมองเป็นเรื่องดวงเรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตมันก็มองได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะยกเครดิตให้โทระนางะเองด้วยก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะนอกจากจะเป็นไดเมียวแห่งคันโตแล้วโทระนางะเนี่ยยังเป็นทูตของญี่ปุ่นสำหรับการติดต่อชาวต่างชาติด้วยเขามีความคุ้นเคยรู้จักกับของจากต่างแดนอยู่แล้วดังนั้นไม่แปลกครับที่จะมองเห็นช่องทางเล็กๆน้อยๆนี้ที่อาจจะใช้เป็นประโยชน์ได้ และจอห์นก็คือบุคคลที่ไม่มีใครคาดถึงครับในเมื่อคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่คุยกันหลังดูตอนที่สามก็จะไม่พูดมากเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็แล้วกันครับเพราะว่ามันจะเป็นการสปอยซะเปล่าแต่ขอพูดถึงบทบาทของจอห์นแบล็กทอร์ในซีรีส์ที่นอกจากจะเป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นเหมือนตัวแทนของคนดูในการทำความเข้าใจวัฒนธรรมสุดเฉพาะตัวของชาวญี่ปุ่นกันด้วยครับที่จะคอยอีหยังวะเสมอเวลาเจออะไรแปลกๆอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับจอห์นเนี่ยคือตัวเชื่อมด้านวัฒนธรรมระหว่างคนดูและก็ตัวซีรีส์ครับอย่างเช่นฉากของลอร์ดแห่งเมืองอิสุอย่างคาชิกิยาบูชิเกะครับที่ตกทะเลไปแล้วเนี่ยในฉากที่กำลังจะช่วยลูกเรือต่างชาติทันทีที่รู้ว่าไม่สามารถต้านแรงคลื่นที่เข้ามาปะทะได้เขาก็เตรียมชักดาบปลิดชีพตัวเองทันทีดูเหมือนจะเป็นนิสัยที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคนเจ้าเล่ห์หาทางเอาตัวรอดครับเขาเนี่ยหาทางเอาตัวรอดแม้แต่การทรยศเจ้านายตัวเองเลยนะครับถ้าสังเกตตัวละครใน SHOGUN เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะชาวญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับชาวต่างชาติที่อยู่ญี่ปุ่นมานานจะมี mindset บางอย่างก็คือการยอมจำนนนั่นเองครับไม่ขัดขืนกระแสมันจะต่างจากจอห์นแบ็กทอร์ที่พร้อมจะพุ่งเข้าชนฝืนลิขิตอยู่เสมอเขาไม่ยอมทำตามระบบอะไรทั้งสิ้นครับดิ้นรนสุดชีวิตแม้โอกาสสำเร็จแทบจะไม่มีนิสัยแบบนี้เนี่ยแทบจะไม่ปรากฏในตัวละครใดใน SHOGUN เลยนะครับ ยกเว้นแต่จอห์นและก็โทรนางะเท่านั้นฟังอาจจะดูแปลกสองคนนี้เนี่ยนะเหมือนกันไอ้จอมหัวร้อนกับขุนศึกมาสุขุมใช่ครับแม้การแสดงออกภายนอกเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆภายใต้ความสงบนิ่งของไดเมียวแห่งคันโตนั้นเขาดิ้นรนอยู่เสมอครับหาวิธีให้ตัวเองหลุดไปจากสถานการณ์รอวันตายนี้ถ้าไม่มีนิสัยนี้เนี่ยเขาไม่มีวันเจอกับจอห์นแบ็กทอร์อย่างแน่นอนต้นหนแห่งอังกฤษก็จะตายไปแล้วเหมือนกันครับความเข้าคู่กันของสองคนนี้เนี่ยมันมากกว่าที่คิดจริงๆแม้ดูจากภายนอกจะต่างกันมากก็ตามครับอันนี้จริงแล้วโทรนางะนั้นอาจจะไม่ได้หวังว่าจะเจอกับคนอย่างจอห์นเลยก็ได้เขาอาจจะมองการไกลว่าการรบทางน้ำนั้นอาจจะเป็นตัวช่วยและก็แต้มต่อสำคัญสำหรับสงครามที่กำลังจะมาถึงแค่ได้เรือได้ลอกแบบมามันก็คุ้มแล้วครับเขายกไปพูดถึงตัวละครอย่างคาชิกิยาบูชิเกะกันหน่อยครับผมเคยพูดว่านี่คือตัวละครที่มีบทบาทเดียวกันกับเจ้านิ้วก้อยจากเรื่อง Game of Thrones ตัวละครที่เหยียบเรือสองแคมครับเจ้าเล่ห์ได้อย่างหน้าตาเฉยแบบไม่ต้องปิดบังไม่รู้ว่าความภักดีอยู่ที่ไหนกันแน่ทุกฝ่ายเนี่ยรับรู้ถึงนิสัยของยาบูชิเกะดีครับแต่จะกำจัดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ามันยังมีประโยชน์อยู่ครับถ้ามีสหายแบบนี้เนี่ยก็คงปวดหัวแต่ว่าในฐานะคนดูซีรีส์ตัวละครแบบนี้บอกเลยว่าสนุกครับเพราะว่าเดาทางไม่ได้เลยจะพูดว่าเดาทางไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่จริงครับเพราะว่าคนแบบนี้เนี่ยอยู่ข้างผู้ที่จะชนะเสมอครับนั่นก็แปลว่าถ้าผู้นำแต่ละฝ่ายสามารถสร้างแต้มต่อให้ฝั่งตัวเองได้ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการสนับสนุนจากชายคนนี้เช่นเดียวกันครับนี่คงจะเป็นสิ่งที่โทรนางะและอิชิดะคิดไว้นะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องความไว้ใจแค่เอาไว้ใช้งานก็พอ มาพูดถึงฉากอันเป็นไคลแม็กซ์ของตอนที่สามกันบ้างครับฉากสับขาหลอกส่งตัวจากโอซาก้ามาดูเป็นแผนที่ค่อนข้างจะงี่เง่ามากๆเลยนะทำไมฝั่งอิชิดะถึงพลาดให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ลูกไม้สลับตัวเนี่ยไม่ได้ดูเป็นแผนที่ลึกล้ำแต่อย่างไรแต่ผมมองแบบนี้ครับแต่ละฝ่ายต่างรอให้เกิดช่วงเวลานี้อยู่แล้วเรียกว่าเป็นเวลาวัดใจครับไม่ง่ายนะครับที่จะประหารโทรนางะในกระบวนทางการกฎหมายมันทั้งยุ่งยากทั้งใช้เวลาอย่าลืมนะครับเรื่องราวในซีรีส์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในวงการใต้ดินที่จะทำอะไรก็ได้พวกเขาเป็นผู้นำประเทศจะอยู่ๆเนี่ยทำอะไรโดยพลการต่อหน้าประชาชนย่อมเกิดคำครหาอย่างแน่นอนแถมในสถานการณ์ที่ไม่มีใครกุมอำนาจสูงสุดแล้วด้วยคณะสี่ไดเมียวเนี่ยที่รวมกันเพื่อผลประโยชน์อาจจะแตกเมื่อไหร่ก็ได้ครับอิชิดะเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไดเมียวตัวแสบเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในคณะนี้สำหรับเขาแล้วมันยิ่งดีครับจะง่ายกว่าไหมถ้าพยายามจะฆ่าไดเมียวแห่งคันโตในระหว่างการเดินทางนั้นแทนโดยวิธีที่ไม่มีใครสาวมาถึงตัวเช่นกลุ่มโจรป่าดักซุ่มระหว่างทางโอซาก้าเนี่ยมันเป็นถิ่นของเขาอยู่แล้วครับทุกอย่างนั้นอยู่ในกำมือแล้วก็สามารถควบคุมได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่สามโฟกัสไม่ใช่แผนที่วางเอาไว้มันคือการประจันบานกันซึ่งซึ่งหน้าครับเราได้เห็นทักษะของซามูไรแห่งมิโนบาระว่าเก่งกาจแค่ไหนและนี่ก็เป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้คณะเดินทางเนี่ยไปขึ้นบนเรือได้ แลกด้วยชีวิตของขุนศึกคนสำคัญอย่างบุนทาโร่ครับที่เป็นสามีของมาริโกะล่ามสาวของเราแล้วก็ลูกชายของโทดะฮิโรมัตสึนายพลคู่ใจที่เป็นดั่งมือขวาของโทรนางะอีกด้วยอันที่จริงแล้วฝั่งอิชิดะเนี่ยก็วางกับดักเผื่อไว้ด้วยนะครับกลุ่มโจรสลัดที่ปิดอ่าวน่านน้ำแต่ว่าด้วยสติปัญญาของโทรนางะที่เดียวกับเรือดำก็เลยฝ่ามาได้ครับตัวเขาและคณะเดินทางเนี่ยมุ่งหน้ากลับสู่เอโดะอันเป็นถิ่นและอำนาจของเขาฉากนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสงครามเต็มรูปแบบระหว่างสี่และหนึ่งไดเมียวกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับโทรนางะกำลังเตรียมพร้อมสำหรับมันโดยมีจอห์นแบ็กทอร์เป็นตัวช่วย นี่คือการลดความเสียเปรียบด้านจำนวนที่เป็นอยู่ครับฝึกกำลังทหารรวมไปถึงการต่อเรือแบบฝั่งตะวันตก เราเนี่ยเห็นในฉากก่อนหน้านั้นแล้วครับว่าเรือแบบพวกฝรั่งนั้นทรงประสิทธิภาพแค่ไหนนี่ก็เลยเป็นตัวละครที่ทรงคุณค่ามากครับและก็จะมีผลต่อสงครามนี้ด้วยและตอนที่สามเนี่ยก็ลงเอยด้วยการที่จอห์นได้รับยศใหม่อย่างเป็นทางการครับฮาตาโมโตะที่แปลว่าผู้ชูธงในสนามรบประมาณนี้แหละครับสำหรับการคุยกันหลังดูในตอนที่สามของ SHOGUN ย้ำอีกทีว่านี่จะเป็น limited series แบบสิบตอนจบแน่นอนนะครับไม่มีต่อเพิ่มไม่มีซีซั่นสองครับดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูไปเป็น week ต่อ week ครับเพราะว่ามันจะได้ถึงอารมณ์จริงๆส่วน week หน้าเนี่ยก็จะพยายามมาให้เร็วขึ้นนะครับสำหรับตอนที่สี่แต่น่าจะอยู่หลังคุยกันหลังดูนภาคที่สองครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ